สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้พามาดูเจ้า YANMAR อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับเล่นของใหญ่ครับวันนี้ต่อไม้ยูคาครับ ดันเข้าหากันครับ จะเผา โอ้ แรงดี <laughs> อืม นี่อีกหนึ่งต่อครับต่อใหญ่ครับ เสียงค่อนข้างนิ่มครับกับเจ้า YANMAR อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับ เล่นของใหญ่ครับ ต่อมายูคาอายุอานามห้าหกปี โอ้อยู่หลังบ้านเลยนะเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมครับเพราะว่าติดงานประจำแล้วครับ ต่อใหญ่นะ มันค่าดินเด้ ติดดินครับเผาไม่ค่อยไหม้ครับ หาเหลี่ยมหาลายครับทีนี้ ท่อ ท่อสวยครับเป็นท่ออ่าตะเล็ด โอ้มาเล่นของใหญ่ครับ <laughs> ควบคุมพวงมาลัยโดยลุงชาญครับ เอาเรื่องครับตอนนี้ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับค่ายยันมาจะรอดหรือจะร่วงครับกับต่อไม้ยูคาอายุนาม ไม่ต่ำกว่า ห้าหกปี งานหยาบครับ ถ้าคันใหญ่ไม่น่าเหลือ ต่อไม้ขนาดนี้แต่นี่ อ่ามัน ค่อนข้างที่จะเล็กครับ แต่เล็กฟัดใหญ่ครับวันนี้ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับเล่นของใหญ่ อือ เอาบรรยากาศดีมากครับที่สารคาม ยามเย็นครับ บรรยากาศทุ่งนา ต่อใหญ่ครับ แรงไม่พอครับ เออรุ่นนี้ถ้า หนักๆนี่ก็คือตะกุยลงเลยครับ อย่าง ต่อใหญ่ด้วยเล่นของใหญ่ครับ นะ เข้าซ้ายขวาซ้ายขวาครับกระดึบไปเรื่อยๆ นานๆที่จะได้เห็นครับ ค่ายยันมาครับ สีของเขาก็จะเป็นแดงเลือดหมู รูปลักษณะหล่อนะครับ ค่ายยันมาก็ ออกมาแนวเดียวกันครับโอ้ พอไอ้ลุงชันเขาดันมาปุ๊บไอ้ตอตรงนี้มันก็เสียบลงครับ อ่ามันเบรกอะ ไกลนะครับอีกนิดเดียวครับถึงกอง <laughs> ต่อใหญ่เอาเรื่องนะครับตอนนี้
ก็ดินพุ่นล่ะลูก
<laughs>
ก็ดินออกก่อน
ควรท่อมเลยครับ <laughs> ก็ต่อใหญ่เนาะ
สอง
เอ้ยเอาพลิกแล้ว <laughs> เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายครับดันต่อไม้ผมบอกเลย ดันมารวมกันตรงนี้ครับแล้วก็จะเผา แล้วก็จะเผา แซะดินออกก็เผาครับเพราะว่า ตอนแมคโคร เอาลงให้เอาออกให้ครับเขาไม่ได้เขย่าให้ อีกอย่างเป็นดินทรายด้วยครับพอเราดันปุ๊บมันก็ปักลงเลยครับต่อไม้ บางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ หมูหมูครับ แต่ดูหน้างานแล้วไม่หมูครับบวกกันรถเล็กด้วย ดูอ่ะ ควนท่วมเลย ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียว
มันงัดมาได้มันต่อใหญ่ยามันตึ้มลงมา
<laughs> อ่ะจะลองงัดดูครับจะพลิกเข้าจะพลิกได้ไหม เดี๋ยวรอชมครับ เยอะ เห็นไหมถ้างัดปุ๊บก็ตะกุยลงเลยครับล้อหลัง น่าจะได้ประมาณนี้ อ่ะเอาประมาณนี้พอครับโอ้ วัวไหม อ่ะน่าจะได้ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ไปไม่ไหวแล้วครับ รถมันเล็ก <laughs> พอแล้ว ได้ประมาณนี้แหละ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ